อื่นๆนะฮะรวมไปถึงภาษาไทยแต่ว่ากลายเป็นคุณลุงขี้เมานะฮะไปซะนะฮะ เมื่อลูกถือกำเนิดขึ้นมาในโลก พ่อแม่ดีใจ แต่ก็หวั่นใจว่าจะเลี้ยงชีวิตเล็กๆนี้ให้โตขึ้นได้อย่างไร พ่อแม่เฝ้ามองลูกน้อยทุกเวลาแม้ยามหลับไหล ลูกหลับแม่ไม่เคยหลับ กลัวว่าลูกจะฝันร้าย ลูกจะหิว แม่เตรียมนมอุ่นๆไว้ให้กิน พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก บัดนี้ ลูกน้อยเติบใหญ่ เป็นหนุ่มเป็นสาว เจ้าอยากจะมีถนนเดินทางของเจ้าเอง เจ้าอยากจะมีท่วงท่าของเจ้าเอง อยากจะมีภาษาพูดของลูกเอง ข้างหน้านั้นมีโลกใบใหญ่รอเจ้าอยู่ ลูกอยากจะเดินทางไปในโลกใบนั้นอย่างอิสระเสรี พ่อแม่ไม่อาจหน่วงเหนี่ยวเจ้าไว้ได้ ก้าวต่อไปเถอะ ขอให้ลูกเดินทางอย่างปลอดภัย
When you were born into this world, your mom and dad saw a dream fulfilled. Dream come true, the answer to their prayers. You were to them a special child, give them joy every time you smile. Each time you cry, they are just sad to hear. Child, you don't know, you never know how far they go to give you all the love can give. To see you through, and God is true, they die for you if they must, to see you here. How many seasons come and went, so many years have now been spent, for time ran fast, and now at last you're strong. Now what has gone and over you? You seem to hate your parents too. You speak out your mind while you find them wrong.
Child, you don't know, you never know how far they go to give you all the love can give. To see you through, and God is true, they die for you if they must, to see you here. Now your path has gone astray. Child, you aren't sure what to do or say. You're so alone, no friend on your side. And child, you now break down in tears. Let them drive away your fears. Where must you go? Their arms stay open wide. Child, you don't know, you never know how far they go to give you all the love can give. To see you through, and God is true, they die for you if they must, to see you here. Child, you don't know, you never know how far they go to give you all the love can give. To see you through, and God is true, they die for you if they must, To see you here.
ขอบคุณครับ นักร้องของเรานะครับวันนี้คือ น้องน้ำนะครับน้องจุ๊ก อัญชลีนะครับอิสมันเยิ้มนะฮะ อิสมันยีนะฮะ ในลำดับต่อไปครับเราจะมาฟังเพลงของเพื่อนบ้านอีกเพลงหนึ่งซึ่งถือว่าเคยมีความหมายมากๆต่อสังคมของเขานะครับจนกระทั่ง การเมืองนะฮะถูก ทำให้เปลี่ยนโฉมนะครับจากคนที่ไม่เข้าใจในโลกของศิลปะคนที่ไม่ได้เข้าใจในโลกของวัฒนธรรมว่ามันต้องอยู่ได้เพราะคนเนี่ยนะฮะ บทเพลงนี้ก็คงจะอุทิศให้กับการเรียนรู้ร่วมกันนะฮะเป็นบทเพลงที่เป็นชื่อของภาพยนตร์ที่ดังที่สุดนะฮะในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับก่อนหน้าปี 70เนี่ยนะฮะมีภาพยนตร์ชื่อว่าจำปาพระตะบองนะฮะ ดังไม่แพ้กันกับ อะไรวะบ้านเราที่เป็นเพลงหนังเนี่ย มนรัก ลูกทุ่งใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับแต่บทเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงหนังเนี่ยเพลงภาพยนตร์ ที่ทำให้คนสำนึกร่วมนะครับของคนกัมพูชาในเวลานั้นเนี่ยมีความสุขไปด้วยนะครับกับ การเล่าถึงธรรมชาติการเล่าถึงความสวยสดงดงามของผู้หญิงนะสาวสวยแห่งเมืองพระตะบองนะครับเป็นงานประพันธ์ของเมอร์บุนนะครับนักแต่งเพลงที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์แต่งให้นักร้องที่เคยได้ชื่อว่าเป็น King of Pop นะเป็นนักร้องที่เป็นราชาเพลงพ็อปของประเทศกัมพูชาคือคุณสินศรีสมุทรนะครับขับร้องบทเพลงนี้เมื่อปี 1963 แล้วก็ทำให้ชื่อของสินศรีสมุทรเป็นนักร้องอันดับหนึ่งของเอเชียเลยทีเดียวไม่ใช่แค่ประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ไม่มีสินศรีสมุทรมานะครับแต่ว่าเราคงจะรำลึกถึงเขาเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญของประเทศกัมพูชาขึ้น 1975 2518 เนี่ยสินศรีสมุทรเป็นหนึ่งในเหยื่อสงคราม รุ่นแรกสุดบทเพลงนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของเพื่อนบ้านกัมพูชากันอยู่นะครับ จำปาพัตบองครับ